สวัสดีครับผมสำหรับเช้านี้นะครับ ผมมะพร้าวสับมาจากไทยเราแล้ว หนักไหมพี่เล็ก มาพันกระสอบนะครับ เห็นว่ามาพันกระสอบเนาะมาคอนเทนเนอร์นะครับ ตู้คอนเทนเนอร์มาเต็มคันเลยมาเต็มลำเลยนะครับ เรากำลังตอนนี้เรากำลังเคลียร์พื้นที่กัน เนี่ยมะพร้าวสับนะครับ ซึ่งเราขาดมะพร้าวสับมาหลายเดือนแล้วนะครับ ใช้แต่ peat moss กับ มะพร้าวละเอียดเนาะ นะครับวันนี้ก็มาเต็มที่แล้วจะได้ปลูกไม้ฟิโลแบบ เต็มที่ซะหน่อย เป็นไงข้างล่าง น้องแฟง
แล้ว
เดี๋ยว
ว่างไม่ทันแล้ว
ข้างล่างไม่ทันแล้ว เฉียดอยู่ด้านบนกับหนุ่มเล็กนะครับผม เตรียมโยนให้อย่างเดียว มะพร้าวสับนะครับ ทั้งหมดนี้ พันกระสอบ แต่ว่าไซส์เล็กนะครับ ไซส์เล็กลง นะครับ กว่ารอบที่แล้ว รอบที่แล้วใหญ่กว่านี้อีก แล้วก็ หนักด้วยนะครับ อมน้ำมาด้วย แต่รอบนี้ทำท่ายกง่ายเบา นะครับ ไม่หนัก ก็น้องแฟรงค์ยกสองมือสบายๆลูกค้ากำลังทยอยเข้ามา ก็จะมีพวก อะไรนะลวด แขวนสามขาเนาะ สี่ขาใช่ไหม
สี่ขา
ลวดแขวนกระถางนะครับสี่ขามาด้วยที่เกาหลีนะครับ ไม่มีขายมีขายก็ คงแพงนะครับ ซื้อที่ไทยเราถูกนะครับ เนี่ยสินค้าไทยมาจาก ไทยเรานะครับ ผมก็คือมา เข้าเกาหลีนะครับ สินค้านี่ของชนิดต่างๆเนี่ยถือว่าไทยเราก็ไม่ธรรมดานะครับ พวกมะพร้าวสับนี่สำคัญมากเลย เกี่ยวกับการเกษตร
สอบนี่นะ
ครับเกี่ยวกับการเกษตรถือว่าสุดยอดมาก ถือว่าโอเคนะครับ โอ้น้องแฟรงค์จะเตะเลย ใช้ไอ้ตัวนี้นะครับผมทุ่นแรงได้ดีมากเลย เนี่ย โดยที่ไม่ต้องใช้คนนะครับมาช่วยมากนะครับ เอาแค่2-3คน อีกคนนึงก็ไปเลี้ยงที่นู่นเลยนะครับ ทางแซมนะครับการตลาดเราก็ ลุงเสกก็จะ เป็นคน ขนอยู่ด้านบนเนาะ ตอนนี้นะครับครึ่งเทรลเลอร์แล้วโอเค <laughs> จะมีตลอด จะเสร็จแล้วนะครับผมอีกไม่มากครับ ดูทีมงานเรา เสร็จแล้วนะครับคนรถก็ปัดกวาดแล้วทำความสะอาดรถเขา เปื้อนหมดเลยนะครับ เกิด เต็มนะครับ ด้านหน้าเราหมดเลย เดี๋ยวโดนฝนโดนอะไรแล้วน้ำหนักเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ แล้วก็ถ้าใช้ไม่ทันนะครับผมถ้าช่วงฤดูหิมะช่วงฤดูหนาว ถ้าใช้ไม่ทันเนี่ย เป็นหิมะจับก้อนน้ำแข็งอีกนะครับ หนักกว่าเดิมอีก แต่คงจะใช้แป๊บเดียวก็หมดนะครับผม เพราะว่าร้านเรานะครับขายดีดินปลูกที่เราผสมนะครับก็ขายดี ครับคงจะ หมดง่ายนะครับ เนี่ยตัวนี้ก็สั่งมาจากไทยเรา นะครับที่เกาหลีแพงนะครับมันนี่สี่ขา นะครับไว้สำหรับไม้แขวนนะครับไม้แขวนใส่ ที่แขวน
เอาตีนถีบไปบาท
힘들어? 파이팅!
No fighting.
No fighting! เหนื่อยนะครับทีมงานเรา
โอ้
เดี๋ยวเปลี่ยนให้ใหม่เดี๋ยวเปลี่ยนให้ใหม่เดี๋ยวเช็คจี
해시태그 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 해시태그.
ติดใหม่ ทีมมาในบาท
ถือว่าออกกำลังกายเนาะนะครับผม ไม่ค่อยเหนื่อยเท่าไหร่ดีนะวันนี้อากาศไม่ค่อยร้อนเนาะนะครับฝนทำท่าตกลิ้นนิดนึงนะครับฝนตกลิ้นนิดนึง ลูกค้าก็ทยอยเข้ามาเรื่อยๆโอเคนะครับผมสำหรับคลิปนี้ให้ชมบรรยากาศเนาะนะครับการเอามะพร้าวสับนะครับมาจากไทยครับเอามาลงไว้ในสวนเราครับ เก็บถุงเอา โอเคนะครับผม